การประกาศรางวัล World Airport Award ซึ่งจัดขึ้นที่ Passenger Terminal Expo ในกรุงอัมสเตอร์ดัม ประเทศเนเธอร์แลนด์ เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันยี่สิบสาม ท่าอากาศยานนานาชาติชางงี ประเทศสิงคโปร์ ก็ได้คว้าตำแหน่งสนามบินที่ดีที่สุดในโลก ซึ่งแชมป์ในปีก่อนหน้านี้ คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง เป็นของท่าอากาศยานนานาชาติฮามัด กรุงโดฮา ประเทศกาตาร์ และในวันนี้เราจะพาไปดูความครบครันของสุดยอดสนามบินในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ท่าอากาศยานนานาชาติชางงีกันค่ะ ท่าอากาศยานนานาชาติชางงี ตั้งอยู่ในเขตชางงี ประเทศสิงคโปร์ ถือเป็นท่าอากาศยานหลักของประเทศ ได้เปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ภายในพื้นที่ของสนามบินนั้นประกอบไปด้วย อาคารผู้โดยสาร สี่ อาคาร ที่สามารถรองรับผู้โดยสารกว่า หกสิบห้า ล้านคนต่อปี และอาคาร Jewel Changi Airport อาคารแห่งใหม่สุดทันสมัย ที่แบ่งออกเป็น ห้า ชั้นบนดิน และ ห้า ชั้นใต้ดิน โดยมีโครงสร้างสร้างด้วยเหล็กและแก้ว ออกแบบโดยสถาปนิกชื่อดังระดับโลกชื่อ โมเช ซาฟดี ผู้ออกแบบมารีนาเบย์แซนด์ ร่วมกับสถาปนิกฝีมือดีอีกมากมาย โดยอาคารแห่งนี้จะเชื่อมต่อกับอาคารผู้โดยสาร หนึ่ง สอง และ สาม เท่านั้น หากต้องการเดินทางจากอาคารผู้โดยสาร สี่ มายังอาคาร Jewel Changi ทางสนามบินก็จะมีรถรับส่งไว้คอยให้บริการค่ะ จุดเด่นของสนามบินแห่งนี้คงจะหนีไม่พ้นอาคารโดมแก้วขนาดใหญ่ Jewel Changi ที่ภายในประกอบไปด้วยสวนสาธารณะขนาดใหญ่ ชิเซโด ฟอเรสต์ วัลเล่ ซึ่งเต็มไปด้วยพืชนานาพันธุ์ เสมือนปอดกลางอาคารสุดทันสมัย ไว้คอยมอบอากาศบริสุทธิ์ให้แก่ผู้ที่มาเยือน และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่สำคัญที่ไม่ควรพลาด คือการได้มาชมน้ำตกในร่มขนาดใหญ่ The เอช เอส บี ซี Rain Vortex ที่ไหลลงมาจากกลางโดมกระจกลงสู่พื้น ด้วยระยะความสูงถึง สี่สิบ เมตรด้วยกัน อีกทั้งยังมีสะพานแก้วคาโนปีบิดที่สูงจากพื้นดิน ยี่สิบสาม เมตร ทำให้สามารถชมสวนป่าได้ในรูปแบบพาโนรามา รวมไปถึงกิจกรรมต่างๆภายในคาโนปีพาร์ค โรงภาพยนตร์ชอเธียเตอร์ ที่มาพร้อมกับระบบ ไอแม็กซ์ ร้านค้าปลีก และร้านอาหารกว่า สองร้อยแปดสิบ แห่ง ที่ขึ้นชื่อว่าเลิศรส ไว้รองรับนักท่องเที่ยวและผู้มาเยือนได้อย่างจุใจค่ะ และเชื่อไหมคะว่า ในอดีตท่าอากาศยานนานาชาติชางงีแห่งนี้ เคยได้รับรางวัลสนามบินที่ดีที่สุดในโลกถึง แปด ปีซ้อนด้วยกัน คือในปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันยี่สิบ ก่อนที่จะกลับมาครองแชมป์ได้อีกครั้งในปี สองพันยี่ ยี่สิบสาม ซึ่งทางเว็บไซต์ผู้ให้คะแนน และจัดอันดับสายการบินและสนามบินทั่วโลก อย่าง Skytrax ก็ได้เปิดเผยผลการจัดอันดับนี้ว่า เป็นการสำรวจความเห็นจากประสบการณ์ผู้ใช้งานสนามบินทั่วโลก ตั้งแต่จุดเช็คอิน ไปจนถึงการเดินทางไปยังจุดหมายปลายทาง และสนามบินชางงีแห่งนี้ยังได้รับรางวัลสนามบินที่ดีที่สุดในโลก ในด้านสิ่งอำนวยความสะดวก และสนามบินที่ดีที่สุดในเอเชียอีกด้วยค่ะ ติดตามผลงานของ PALANLA ได้ทุกช่องทางที่ YouTube Facebook และเว็บไซต์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ